เอา สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และ FC ทุกท่านครับ ก็วันนี้พาเพื่อนๆมาดูว่า อีแต๋นขนมันครับโอ้ย แนบโกงเลยฮะเก็บเต็มแล้วนี่ โคกสูงครับ โอ้ยเครื่องตัวเก่า RT 140ครับโอ้รุ่นนี้ครับแรงด้วยครับประหยัดน้ำมันครับ ก็ใช้เกียร์ ของ Mazda ครับมีสโลด้วยไปดูหน่อย สโลครับแรงอยู่แล้ว โอ้ พวงมาลัย เป็นพวงมาลัย Power ฮะ นี่ฮะ Power โอ้โชเฟอร์ อายุกี่ขวบแล้ว
2ครับ
12
ได้ทำไหมมันน่ะ ได้ทำเลย มีที่ไหม
ไม่มี
มีใครให้เช่าบอกลุงเด้อ
ครับ โอ้หัวดีนะกี่เดือนนี่มันนี่ หัวใหญ่นี่ นี่มันนี่หัวใหญ่เลย ฝนเมื่อวานนะ ก็ โดนฝนแล้วก็ ต้องรีบฮะว่า เดี๋ยวฝนซ้ำๆๆมาเดี๋ยวมันจะ เน่าฮะ มีรถฟอร์ด ตู้แอร์ฮะเดี๋ยว จะพาไปดูรถอีแตนก่อน เอา โอ้ยโอ้แรงฮะโอ้สโลครับ เป็นสโลของมาสด้าครับเอา ถอยก่อนถอย โอ้หนักนะเนี่ย แหนบจนโกงขึ้นเลย โอ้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  โอ้หนักครับ โอ้มันนี่หนักเลย อ้าวพอก่อนใส่มันก่อน เคยใส่เยอะสุดกี่ตัน5 ตัน5 ตันถึงไหม ไม่ถึง
ตัน9
โอ้4 ตัน 9 4 ตัน 8หนักนะ ถือว่าหนักเลย ก็เรา ดูเกียร์ นี่ โอ้ ที่เป็นเกียร์ของ Mazda ครับ มีสโลในตัวเลย โซเฟอร์ แค่นี้จิ๊บจิ๊บ อ๋อเดี๋ยวจะถอยไปตั้งหลักข้างหลังไปสุดไร่ทางนู้นครับแล้วก็จะขับเดินหน้ามาลงนี้นี่ ใส่มันมาลงนี้ ก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์และติดตามด้วยนะครับ โอ้แหนบแอนแล้วนะแหนบอะ หนักแล้วเนี่ย3 ตันกว่าแล้ว ก็ เอารถ เป็นรถอีแตนครับโอ้โหใช้เครื่องตัวนี้ครับ RT 140หรือไม่ก็ RT 115โอ้ประหยัดน้ำมันครับ เอา โยกไหนโยกไหน โอ้ ยายเดี๋ยวตกเลย หงายท้องเลย โอ้เสียงไพเราะ ออกไปแล้ว โอ้แรงครับตัดลงไปเลยฮะ โอ้โอ้โอ้ โอ้แรงจริงอะแรงจริง นี่ป่า จะใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เอาตัวเล็กขับอีกแล้ว โอ้ออกตัวโยกนิดนึงฮะ มันจะอืดๆนิดนึงนิดๆครับ คอย ถอยถอยถอยย้ำก่อน นี่ มันต้องมือหนึ่งมันต้องมือหนึ่ง เดี๋ยว เอาเก็บ ก่อนนี่ครับเดี๋ยวจะเก็บให้หมดนี่ครับเราจะออกไปขายอ่ะ โอ้ โอ้โอ้หนืดเลยฮะ หนืดเลยหนืดเลย โอ้โหครับแหนบถึงดินแล้วฮะแหนบ นี่ โอ้ย สาแรกลากดินแล้วฮะ โอ้แนบโกงเลย ดู จบเต็มแล้วเก็บหมดแล้วฮะ โอ้โอ้เอียงครับ โอ้ ตรงนู้นจะเอียงหน่อยนะ โอ้เอียงเอียงจม ที่มาถอยครับเพราะว่าร่องนั้นมันจะจมครับเพราะว่าต้องเขียบไปอีกร่องหนึ่งครับ หาลายใหม่ฮะ หาลายใหม่ โอ้ โอ้ มาแล้ว เอาโอ้ย หมดแรงก่อนนะ พอดีแหละใส่มันให้หมดเลย นะครับ ก็เต็มแล้ว กำลังจะออกไปฮะ โอ้สโลมาเลยฮะ โอ้จมล้อหลัง ถอยก่อน นะครับก็โอเคครับเดี๋ยว เอาไปขายอ่ะ โอ้หนักเหมือนกันนะครับเพราะว่า มันหัวใหญ่มากเลยฮะ ยางนี่ อ่อนเลยฮะ อ๋อเป็นไร ต้องพุ่งเลยครับเพราะว่าหนัก โอ้ โอ้ โอ้ไม่ไหวอ่ะ ถอยกัน ระวังระวังนะตกฝั่งโน้น รถ ตั้งหลักไหมครับตั้งหลักไหมฮะ โอ้เมื่อกี้รถมาครับเสียหลักหมดเลยครับ กำลังแรงกำลังได้เลย เอาพุ่งไหมฮะ โอ้ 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 โอ้ได้แล้ว โอเคครับผ่านเฉลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับผม